เออ พวกเธอน่ะ นั่นแหละ พวกเธอตรงนั้นแหละ มาทางนี้หน่อย ขอโทษนะที่ฉันตะโกนน่ะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้จะต้องทำอะไรอ่ะ เราไม่มีเวลาแล้วนะ เอางี้ ฉันจะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ฉันชื่อเซรีน่า ฉันเป็นดีไซเนอร์ที่ถูกจ้างมาที่นี่และฉันต้องการให้พวกเธอช่วยหน่อยน่ะ เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรอ ลาน่าน่ะ วันนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือด ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วนะ อีกไม่นานวิญญาณของลาน่าจะหายไปตลอดกาล และตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องรีบวิ่งไปช่วยลาน่าตัวจริง แล้วก็พาลาน่าตัวจริงกลับมาให้ได้นะโอ๊ย
โอ๊
เดี๋ยวก่อนอะไร
ย
ใครวิ่งตรงนั้นอ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวก่อน ลีน่ารู้ว่าฉันเป็นใคร
โอ้โฮ
ฉันทำงานให้เขา ถ้าเกิดว่านางเห็นฉันแล้วก็มันต้องแย่มากแน่ๆ เธอติดอยู่ในนั้นใต้อุโมงค์ เพราะฉะนั้น
เข้ามาไงก่อน
รีบไปช่วยเธอล่ะ ประตูอยู่ข้างหลังฉัน ขอละช่วยหยุดเขาที
ลาน่าแล้วก็หยุดลีน่าให้ได้ โอเคจอม เหลือแค่เราสองคน ตอนนี้
ลีน่าจัง
ไปกัน
อย่าพึ่งนะครู
ระวังนะกับดักกับดัก เราต้องไปทางไหนอะจอมกูไม่รู้อะมันดูทางมันดูแบบวุ่นวายจังอึ๊บโอเค ตรงนี้มันเป็นเขาวงกตเราต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นอย่าหลงทางเอาทางตัน
ใช่ครูอ้าว ชี้หาย
อึ๊บ ทางนี้ กลับมากลับมาอึ๊บเรามาทางนี้ทางนี้ทางนี้อึ๊บเดี๋ยวเราก่อนเราก่อนปึ๊บไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มันอย่างนี้ต้องโดดข้าม
อุ๊ย
เออ เพราะมันมีเชือกอยู่ด้านล่างโอเคจอมจอมจอมอ่ะ
อ๋อตาม ตามเทียนไปหรือเปล่า
ใช่เหรอ
<chuckles> ไม่รู้อะ <chuckles>
อุ๊ยไอจอมอะไรอะเมื่อกี้กูโดน มันมีอะไรตกลงมาด้านล่าง
ผมรอดตาย เอ๊ย ครูระวัง ตรงนี้มีเหยียบระวัง
หนึ่งสองสามไปอึ๊บเออเนี่ยแหละ
อ๋อ นี่ไง มันมีเอฟเฟกต์
เฮ้ย เจอแล้วเหรอ
มันมีเอฟเฟกต์
อ๋อไม่มีเอฟเฟกต์ใช่หรือเปล่าแกเดามั่วไหม
จากการคาดเดาของผม
ไปไปไป
นี่ไงเอฟเฟกต์อีกแล้วเอฟเฟกต์อีกแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้เรากำลังหาทางไปช่วยลาน่านะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะหยุดยายลีน่านั้นไว้ให้ได้เนื่องจากว่าลาน่าไปกินส้มตำแล้วไม่ชวนลีน่า
นี่ไง
ลีน่าก็เลยโกรธจัด
ลีน่าจังโกรธ
เออ ลีน่าบอกว่าเธอไปแอบแซบคนเดียวได้ไงอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้เราต้องไปทางไหนต่อเมื่อกี้เอฟเฟกต์ทางนี้
ไปไหน เอฟเฟกต์
ขวาร้ายซ้ายดี
อยู่ฝั่งนี้ ใช่ อยู่ฝั่งนี้ก็ต้องไปฝั่งนี้สิ
จอมเรากลับมาทางเดิมปะเนี่ย ทำไมครูเริ่มงงทางแล้วอ่ะ
มันเอฟเฟกต์ครูหรือเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
มันเอฟเฟกต์ใน map นี่แหละ
เนี่ย
เออปุ๊บมาทางนี้อึ๊บ
เหมือนกลับมาทาง เดิมเลย
เออเหมือนกลับมาทางเดิมเลยอ่ะ งงไปหมด เหมือนเหมือนเห็นทางสว่างแต่ก็ไม่นะเมื่อกี้นะจอม
อุ๊ยๆ
โอ้เกือบเกือบเกือบโดนเกือบโดนแทงไส้ เราโดนหลอกนะจอม เออรอครูด้วยรอครูด้วย
หาทางก่อน นี่ไงเจออีกแล้ว
แต่ว่ามันมันไม่ได้มีทุกเส้น มันไม่ได้มีทุกทางนะที่จะมีเอ้ฟเฟกต์
อุ๊ยโอ เกือบ
เอ้ยเอ้ยอันนี้ทางใหม่นี่ทางใหม่จอม รู้สึกไม่คุ้นตาคุ้นหูอ่าจอมตอนนี้เหลือภารกิจสุดท้ายแล้ว เราจะสามารถช่วยลาน่าได้และลาน่าก็จะกลับมาขัดเล็บให้เราใหม่อีกรอบนึง แล้วตอนนี้หาทางไม่เจอ
เพื่อลิฟต์
เพื่อเล็บที่สวยของเรา เราจะต้องช่วยลาน่าให้ได้
ผมว่าตันชัวร์ ไม่ตันเหรอ ไม่ มีไฟอย่างงี้ ครูไปทางนั้นยังอะ
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ครูไปทางนั้นยังอะ?
ยังไม่ได้ไปเลยกูไม่กล้าไป
อุ๊ย ทางใหม่
ไหนไหนใช่เหรอ เออโอเค ไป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 การที่เราจะไป การที่เราจะไปช่วยคนคนหนึ่งนี่มันต้องมีเขาวงกตเพื่อที่ทำให้เราโอ้เกือบโดนเกือบโดนตาม
เอ๊ย
แล้วกับดักมันอยู่มุมมากเลยนะ แล้วอยู่มุมแบบที่แบบว่าเราเดินออกไปปุ๊บก็คือโดนอ่ะ
อ้อ อ้อ
เออ เออจอมเออ
อืมอ้อเออ เออ
จอม เออ <laughs> ทางตัน
อ้าย จะไปยังไงเนี่ย เราจะไปยังไงเนี่ย
เราจะไปยังไง
อุ๊ย
มันต้องมีบางอย่างที่บอกเราสิว่าตรงไหนคือตรงไหน
ผมไม่รู้อะอันนี้จริง
จริง
ๆ นะเนี่ย <chuckles> โล่งจริง ๆ นะเนี่ย ไม่ได้
อันนี้เรามาแล้ว
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
หรือว่าเราจะยอมให้อันนี้แทงเราหนึ่งรอบแล้วเราก็ไปหาทางใหม่
ไม่ดีพอ
มันไม่มีเอฟเฟกต์แล้วอ่ะ
เฮ้ย ตามเสามาไหม เสาเนี่ย ไม่ต้องตามมันดีกว่าครูไม่ต้องตามแล้ว
ตันอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตามหรอก ตอนนี้เราตันจอม
คุ้นไหมครู คุณรู้สึกคุ้น ๆ ไหม?
ไม่คุ้นแฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ ทางใหม่ ใช่ ทางใหม่
ใช่เหรอ กูก็ไม่รู้นะจอม ตอนนี้แกพากูเดินมาแบบสุ่มๆ
ใช่ ทางใหม่ ผมจำได้
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตรงนี้
อุ๊ย
เอฟเฟกต์ตรงนี้
แหม เกือบหัวแตก เกือบหัวเป็นรู
<laughs>
<chuckles> ครูหลอกผมอะ หลอกผมมาฆ่าเลยเนี่ย
ชีวิตสั้นมากตอนนี้เรา
อือฮึ คิดอะไรไม่ออก เดินมั่ว ๆ ระวังครูหัวแตกนะ อุ๊ย อีกแล้ว เฮ้ย ตัวนี้กับดักติดต่อกันจำได้ไม่มี จริงด้วย
อุ้ยอุ้ย
เห็นไหม
อุ้ยเอ้ยจริงเอ้ยจอม เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากที่ตามเอฟเฟกต์มา
เอือ
ก็คือ อุ้ย
<chuckles>
เฮลี่ โอ้ my god
โอ้พระเจ้า ฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอมนุษย์ที่นี่นะ แต่เออ พวกเธอไม่ใช่หนึ่งในนั้นใช่ไหมอ่ะ
เออไม่อะเราไม่ใช่ตัวปลอมสักนิดเดียวเลยอะเราตัวจริงทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยก็โล่งอกไปหน่อยนะ สวัสดี ฉันชื่อเฮนรี่นะ แต่ว่าฉันกำลังมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับน่ะ ฉันคิดว่าในนี้น่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
เออฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเฮนรี่แต่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันต้องไปช่วยเพื่อนของฉันน่ะขอทางหน่อยได้ไหมอะ
เออเออเดี๋ยวก่อน พวกเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้กำลังไปเจอกับอะไรอ่ะ ฉันรู้ทุกอย่างนะ เพราะว่าฉันน่ะตายอยู่ที่นี่ และหลังจากนั้นวิญญาณของฉันก็ติดอยู่ที่นี่ ทั้งลีน่าแล้วก็ doppelganger พวกนั้นที่อยู่ข้างใน มันกำลังรอพวกเธออยู่นะ
เออขอโทษจริงๆนะเฮนรี่แต่ว่าพวกฉันคงจะรอไม่ได้แล้วอะยังมีวิญญาณอีกหลายตัวที่กำลังรอการปลดปล่อยอยู่นะ
เออดังนั้นฉันก็ขอให้พวกเธอโชคดีนะ
เฮ้ยฉันระเบื่อจริงๆเลยไอ้พวกชายแท้แต่งหญิงนี่ดูงงๆใช่ไหมล่ะใช่ฉันไม่ใช่ลาน่าตัวจริงไงล่ะเจ้าลาน่าตัวจริงอยู่จะลากหน้าแกก็หุบปากไปซะฉันรู้ว่าเธอน่ะรู้อยู่ว่าฉันเป็นใครแต่เธอไม่รู้ว่าฉันน่ะเป็นตัวอะไรฉันชื่อว่าลีน่าและแอบมองพวกเธออยู่ตลอดเวลาแต่จะโกหกไม่ได้เลยนะว่าสิ่งที่พวกเธอทำน่ะมันโซกูดและมันเยี่ยมมากเลยแหละนี่ลีน่ากับตัวปลอมที่อยู่ด้านหลังตรงนั้นน่ะปล่อยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยลีน่าตัวจริงของฉันออกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกไม่สวยพวกเธอไม่ควรทำตามมันนะฉันจะบอกไว้ให้ไอ้ อากาเมโนอะไรนั่นน่ะมันไม่ได้สนใจพวกเธอแม้แต่นิดเดียวนะมันกำลังหลอกใช้พวกเธอนะรู้หรือเปล่า เอ้ยแกมโกหกรับบ่ได้รับบ่ได้แกพูดอะไรออกมาเขาน่ะชอบผมยาวแบบฉันจะตายไป <laughs> เขาก็แค่ต้องการวิญญาณของลาน่าไปสั่งเวยให้กับตัวปลอมอื่นๆของพวกเธอแค่นั้นเองแหละคนนอกไม่รู้อีหยังซะแล้วเขาน่ะไม่ได้เหมือนกับพวกเราเขาคือพระเจ้าและตอนนี้ฉันบูชาเขาพวกเธอน่ะก็มาบูชาเขากับฉันดีกว่านะถ้ายังไม่อยากจะตายน่ะ <laughs> ไม่ค่ะฉันไม่ทำแน่นอนมันไม่ถูกต้องนะลีน่าเขาคือปีศาจนะมันกำลังหลอกใช้เธอนะรู้ตัวเปล่านี่เออสวยซะเปล่าแล้วยังโง่อีกเพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้มันนะมันไม่ได้สนใจใครเลยมันสนใจแต่เธอออกมาเถอะแล้วปล่อยลีน่าของฉันออกมาซะงั้นก็ดีเลยถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มันเป็นความผิดพวกแกแล้วกันนะเอ้ยอเมริกาโน่อเมริกาโน่ขมๆท่านมอบพลังให้ฉันดีเถอะ
โอ้โฮ โอ้โฮ เพลง เพลงอย่างร็อก โอ้โฮ วัดใจจัด
ไม่ แล้ว แล้ว แล้วมันมีเพลงอย่างนี้แล้วครูจะปิดเพลงยังไงอ่ะ
อืม
มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม
<chuckles> ไม่รู้อะครู
โอ้โห มีเนื้อร้องด้วย โอ้ my god ตาย
อืม
อืม เวียนหัวแล้วนะเนี่ย เออ สวย
อือ แอ็ก แอ็กเข้าไป
สวย เออ แอค แอค เข้าไป แอค ขออนุญาตปิดเพลงแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> ก็ติดลิขสิทธิ์ เออ เออ
อุ๊ย
เอ้ย เปลี่ยนร่าง
หน้าใคร หน้าผมเหรอ?
เออ หน้า หน้าคล้ายหน้าครูเลยอ่ะ อุ๊ย มือใคร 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 เอ้ย
แป้ง
นี่ไง แท่งมหัศจรรย์ <laughs> แท่งมหัศจรรย์ของลาน่า
<chuckles>
ปล่อยฉันออกไปสักทีเถอะ ฉันอยากเล่นแท่งมหัศจรรย์แล้ว อุ๊ย ลอยได้ ลอยได้ นี่ลอยได้แบบนี้ต้อง ต้อง ต้องไปหยิบเรือโกรธแล้วไหมอ่ะ
เอาแล้ว โอ้โฮ หัวเราะเสียงผู้ชาย <chuckles>
<laughs>
อุ๊ย
อุ๊ย เล็บยาว ตีพ่อตีแม่
อุ๊ย
<laughs> ลีน่าตีพ่อตีแม่ อุ้ย น่ากลัว น่าจัว ทำไมเราเล่นเกมผีแล้วเราดูไม่กลัวจอม
โอ๊ย
เฮ้ย แปลงร่างแล้วทำไมเหมือนครูเลยอ่ะ ดูสิ <laughs> เหมือนครูที่แปลงร่างเป็นยมทูตตอนนี้เลย
<chuckles> แม่ลูกเออ
นี่ไงของ ของเล่นลาน่า ไอของเล่นลีน่าเห็นไหม โอเคจอมมีขวานตรงนี้
โอ๊ยเดี๋ยว ฟันแม่งเลย <chuckles> ไหน
โอ้เพลงมันมาก เพลงมันมาก มานี่เดี๋ยวนี้นะ
อุ๊ย
ปล่อยลีน่าออกมา เอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร
มันจะ สปอนตัวมา
อุ้ย จุดสปอนจอบจอบเอ้ย เอ้ย นี่ นี่ เอ้ย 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 จอบจอบจอบเอ้ย นี่ ต้องฟันสามครั้ง นี่ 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 ลีน่าตัวปลอม เขาไม่ทำร้าย เพื่อนหลอกนะ อี
เฮ้ย
อีตัวนึง
อ้าว ผ่านต่อไปแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ
อุ๊ย ๆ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  อุ๊ย ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> ฝนก็ตกฝนตกหน้าหนาวงงแน่จริงก็ลงมาสิยะนางลีน่าแน่จริงอย่าไปยืนอยู่ด้านบนตรงนั้นนะ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
ใช่ไหมจอม
ไอ้ลงมาดิเฮ้ย
ลงมาดิอุ้ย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 
ขอโทษที่ไม่ทันไร
มันตอบโต้เรามันตอบโต้เรามันตอบโต้เรา
ขอโทษที่ท้าทาย
มันโมโหมันโมโห
ไม่เอาแล้ว
วายยิงก็ไม่โดนไม่สวยแถมยิงไม่โดนอีกใช่ไหมจอม
ใช่
ใช่เอออุ้ยมันโกรธมันโกรธมันโกรธ
สู้เราก็ไม่ได้
หน่อยแกว่าฉันไม่สวยเหรออีกแกต้องโดนไม่จิ้มฟันพิฆาตเออนี่ไม่จิ้มฟันพิฆาตเป็นไงล่ะเฮ้ยอุ้ย
ทำไรอะ ทำอะไรอะ ไม่เห็นโดน
ทำไรอ่ะเออไม่เห็นโดนเลยอ่ะเออใช่ปะจอมไม่เห็นโดนเลยอุ้ยจอมโดนแล้ว
ไม่เห็นโดน ไม่โดน ๆ
ไม่โดนหรอไม่โดนหรอโอเคนี่จริงก็ลงมาสิยะ
ลงมาดิ
ลง
มาตบมา
ลงมาเดี๋ยวนี้
มาตบกัน
เออแน่จริงกระเทยตัวจริงเขาไม่กลัวหรอกนะอุ้ยพื้นแดงพื้นแดง
อุ๊ย
ว้าย <laughs> อุ้ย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 หาที่หลบปึ๊บ
นี่ต้องอยู่ใกล้
เอ
ๆ
อ
เพิ่มความเซียน เพิ่มความดูเทพ
เพิ่มความเสียวเพิ่มความเสียว
เพิ่ม เพิ่มออรา
เออเพิ่มออร่าเป็นไงล่ะพลังอะไรอ่ะน่าไม่เห็นน่ากลัวเลยใช่ไหมจอมอุ้ยจอมอันนี้โดนอันนี้โดนเลือดคุณลดไปครึ่งหนึ่ง
อืม ใช่ เพิ่มออรา นี่ ไม่โดน
ตอนนี้คุณเหลืออยู่สองหัวใจแล้วนะจอม
ผมยืนอยู่เฉย ๆ ไม่เห็นโดนอะไรเลย ผมเหลือหัวใจเดียว
โอ้โหแรงมากอยู่
อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว
นี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเอ้ยนี่ต้องทำไงอุ้ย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 
โอ้ๆ อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้
อุ้ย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 
อย่าไปใกล้
มันหมุนมันหมุนจอมอุ้ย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 วิ่งได้นี่หว่าลืม
มันดูด
<laughs> ลืมว่าวิ่งได้นี่มาตีตีตีมัน
ปล่อยมันอยู่นิ่ง อ้าว ไม่เข้าเหรอ?
เอ้าตีไม่เข้า
เปิดโปร เฮ้ย
เปิดโปร
เฮ้ย ๆ ๆๆ
เฮ้ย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 มันโดดมันลอยมันลอย
โอ้
ว้ายโดดเออจอมแกอย่าเพิ่งตายนะจอม
อืม หัวใจ
แกต้องอยู่กับครูก่อน
อื้อฮือ อันสุดท้าย
นี่ไงโจมตีได้แล้วนี่จอมมาตีมันเอ้ยเออเอาอีกเอาอีก
ผมจะพยายาม
ปล่อยลิปล่อยลาน่าออกมาเดี๋ยวนี้นะนางลีน่านี่นางไม่สวยนี่จอมมาเร็วๆเอาเร็วๆเลือดมันจะหมดแล้วนี่นี่ไม่สวยไม่สวย
อืม มันสู้ไม่ได้หรอก <chuckles> สู้กันไม่ได้หรอก
เออ ไม่สวยแล้วอย่ามั่นสู้ไม่ได้นี่ตีมันนี่นี
น่
อ้าวหน่อยพวกกระเทยหัวโปก
ี่
<laughs> ไม่ ไม่ ท่านอากาเมมอน ให้อภัยข้าด้วยในความอ่อนแอครั้งนี้ ข้าสัญญาว่าข้าจะทำให้ดีกว่านี้อ้า
โอ้โฮ
โอ้ยอุ้ยกระเทยตัวปลอมสิ้นลมแล้วจอมอุ้ยลีน่าออร่าทอง
<laughs> ตื่นทำ
ลีน่าส่องสว่างตื่นทำอุ้ยเราช่วยลีน่าเราช่วยเราช่วยลาน่าได้แล้ว
โอ้โฮ
ในที่สุด
โอ้โฮ
โอ้ยลีน่าก็นึกว่าจะแน่ก็นึกว่าจะเก่งไม่เห็นเก่งเลยใช่ปะ
ใช่
โอ้ยถ้าแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าที่ฮากว่าเดิมนะ
แปลงร่าง อุ๊ย
โอ้ยโอเค
อุ๊ย จบแล้วสินะ ไม่มีต่อใช่ไหม
มันจบแล้วใช่ไหม สาม chapter แล้วใช่ไหม เราช่วยลาน่าได้แล้ว
ลาน่ากลับมาตัดเล็บให้เราแล้ว อ้าว
เอ๊ะ ลาน่ากลับมาถูเล็บให้เราแล้ว
เอ๊ะ
เออ ทำไมกลับมาที่นี่
เอ๊ะ
อ๋อ ลาน่ากำลังนอนอยู่ ขอฟรี ขอฟรี โอ้ เสียงนอนทุเรศมาก สวยหรือเปล่า
เออ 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 เออ
เฮ้ย อะไรอะ Skibidi Toilet หรอ
เฮ้ย
นี่อะไรอะ กระเทยมาก ถ้ายืนดูสิ
<chuckles>
บิดเอวไม่ไหว
โอ้ย เสียงแมนมาก
อะไรกัน เธอคงไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดจบของเรื่องราวทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ผู้ชายหรือเปล่าวะ
ไม่เลย แต่มันยังไม่จบจนกว่าฉันจะเลิกมันนะ แม้กระทั่งแม้แต่เทพโอลิมปัส ก็ยังไม่สามารถหยุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เลย ลาน่าที่รักจ๋า เราจะได้เจอกันอีกแน่นอน รักจาก อากาเมมอนของเธอไงล่ะ
โอเคล่ะทุกคนในที่สุดเราก็จบ quest ลาน่าแล้ว
โอ
จอมปรบมื้อ
จบแล้ว
เออ โอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็จัดการนางลีน่าได้แล้วค่ะทุกคน และลาน่าก็กลับมาอยู่กับเราอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่าตอนจบตอนสุดท้ายก็คือมีวิญญาณผีที่เป็นผู้ชายแบบเอวบิดมาก ไม่รู้ว่าผู้ชายจริงหรือเปล่า
<chuckles>
เขาแบบมาพูดกับเรา ซึ่งไอแปลไม่ทันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปพากย์อีกทีทีหลังเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นภารกิจสาม quest ที่สนุกมากค่ะทุกคน บอกเลยสนุกมากแล้วก็ลุ้นระทึกมาก แต่คราวนี้ก็คือฝนตกด้วย บ้านคุณฝนตกแล้วคือไม่รู้เสียงฝนเข้าหรือเปล่า
อืม ผมนี่แบก ไม่มีผมในเกมไม่จบ
ถ้าไม่มีจอมแบกก็คือเกมไม่จบแน่ๆ ต้องขอบคุณจอมจริงๆ เก่งมากแสนรู้สุดๆ โอเคค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะกับการเล่นเกม Dress To Impres ของเรานะคะทุกคนกับ quest ลาน่าทั้งหมดสาม chapter นะคะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ยมทูตแสนสวยเยียกี้กับน้อยหมดแดงจอมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะไม่ได้บ๊ายบายต้องแบบบ๊ายบายแบบตัวแม่บ๊ายบายค่ะ
เออ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ